โยโยโย สิบเอ็ดโมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเตะไวครับเวลาทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ สี่ฟอเรสต์ สี่สิบแปด แต้มจากการชนะ สิบสี่ เสมอ หก แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดในลีก เปิดบ้านเสมออาร์เซนอลมา ศูนย์ศูนย์ นะครับเล่น เอฟ เอ ครับต้องหืดจับดวลจุดโทษเอาชนะอิปสวิชทาวน์มาได้ครับนูโน่ก็เตรียมจัดทัพชุดใหญ่นะครับประตูแมตต์เซลเกมรับก็นำโดยมูริลโลนะครับตรงกลางแรนเยสเอเลียสแอนเดอร์สันแล้วก็แนวรุกมอร์แกนกิฟไว้แอนโทนีอีรังกาคารามาซันโอดอยหน้าเป้าเป็นคริสวูดนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับซิตี้ สี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ แปด เกมล่าสุดในลีกบุกชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับใน เอฟ เอ คัพเปิดบ้านชนะพลีมัต สามหนึ่ง ในชุดผสมนะครับก็เป๊ปกาดิโอล่ายังมีสิทธิ์ใช้งานพวกสโตนอาคารยีอาเก้รวมไปถึงโรดี้นะครับตัวหลักประตูเอเดซอนครับเกมรับก็ยังเหลือรูเบนดิอาสกวาดิโอนตรงกลางแบร์นาโดซินวามาโตโควาชิตนะครับแนวรุกโอมามามูดน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเล่นกับซาวินโยโฟเดนเออร์ลิงฮาลันก็ได้พักมาเต็มๆทีนี้ต้องดูว่าเดอบรอยจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงหรือไม่นะครับนัดแรกเจอกันซิตี้เปิดบ้านถล่มมา สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อนะครับจริงๆจะว่าไปเนี่ยซิตี้ก็แพ้สลับชนะในเกมลีกมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ค่อยเข้าที่ส่วนฟอเรสจริงๆจะว่าไปภาพรวมในช่วงหลังเริ่ม drop ลงครับอย่างไรก็ตามแม่พี่เจตมองว่าการที่ซิตี้เกมรับไม่ดีครับมีโอกาสจะโดนพวกเกมรุกของฟอเรสอีลังกาคัลล่ามันซันโอดอยเล่นงานได้นะครับเกมแบบนี้ไม่ง่ายสำหรับแมนซิตี้ครับน่าวัดใจนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านซื้อสองมุมนะครับจะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย